สวัสดีครับ มาเจอกับบ่าวเปิ้ลอีกแล้วครับผม ไปมื้อนี้เราก็สิไปยามกับดักคือเก่าครับ ไปลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่หมานเด้อ ไปลุ้นกันครับลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่หมาน ไปครับผมไป ไปครับไป ลุ้นกันมึงดูหลังแรก เป็นจั่งใด หลังนี่บ่าวเปิ้ลย้ายใหม่เลยครับ ย้ายหลังกันมา มันสิเป็นจั่งใด เอ๊ะ คือเป็น ย้าย มันเป็นจั่งใด ย้ายใหม่ย้ายใหม่ เงียบฮอยมันลงมาบ่เนี่ย เนี่ยฮอยมันลงมาทางนี้ เงียบครับเนี่ย ย้ายจากหลังพุ่นมาใส่หลังนี่ครับเนี่ย ย้ายมาใส่หลังนี่ ย้ายมาใส่ ย้ายมาใส่ทาง เงียบครับเงียบไป เราไปลุ้นอีก ลุ้นอีกครับคุณ ทางนี้พุ่น พาไปลุ้นอีก หลังอยู่ทุ่งนาครับหลังอยู่ทุ่งนา หลังอยู่ทุ่งนา แต่ว่าฮอยไม้เด้ครับฮอยฟานฮอยอันนี้มาอยู่ ฮอยฟอกฮอยฟานมาอยู่ ไปลุ้นกัน ว่าสิหมานหรือบ่หมาน โอ้หญ้าก็รก บ่ได้มาตัดหญ้าหญ้ารกคักครับ เนี่ยฮอยมันลงมาบ่ โอ้ฮอยมันบ่ลงมาเลย มันบ่ย่างมาเลย ไปลุ้นกัน อีกสองหลัง เอ้ยอีกสามสี่หลังครับ โอ้เขียดอีโม่ก็หลายคัก เขียดอีโม่ก็หลายคักครับ เนี่ย มา เห็นบ่พาย่างมาเลาะเบิ่ง เบิ่งฮอยมัน เชี่ยฮอยมันมานี่ บ่แม่นฮอยน้อยน้อยเดะนี่ มาเมื่อวานมาเมื่อก่อน มันหลุด ย่างมา มีแต่ฮอยอย่างเดียว มันย่างเลาะคันแทนา มันบ่มีหม้องมัดครับอยู่แถวนี้ คันมีหม้องมัดนี่ได้การเลย เนี่ย คันมีหม้องมัดนี่ได้การเลยเด้ ฮอยมัน ฮอยใหญ่อยู่เดะนี่ บ่แม่นฮอยน้อยน้อยเด้อครับเด้อ นี่ ฮอย มันมาข้างคันนาคันมีหม้องมัดนี่ได้การเลย ฮอยมันมา ทางนี้ ฮอยมันนะ ตัวน้อยก็มีเด้ครับ ตัวน้อยก็มี นี่ตัวใหญ่ อืม ฮอยนี่ ฮอยน้อยก็มี ฮอยใหญ่ก็มีครับ เบิ่งฮอยมันไป บักใหญ่ฮอยนี่ ฮอยมาพี้ เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ เพื่อนก็มา ร่องนี่ครับเนี่ย มันย่างไปร่อง เข้าไปป่าเนี่ยทางนี้ เอ้าเขาแก้ท่าแล้วครับ เป็นจั่งใดหลัง เข้าไปเบิ่งดู มาบ่ เป็นจั่งใด ยังบ่ทันมาครับนั่นน่ะ หลังหนึ่งใส่พู้น เอา เฮ้ยเฒ่าแก่ยังมาท่าอยู่ เฒ่าแก่ท่าเฉย ไปเดี๋ยวไปลุ้น กันอีกเลยเออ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  มีแต่หนาม เนี่ยหอยบืนขึ้นมาเนี่ย เราไปไปพาบืนกันทาง เออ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  มาของ ไป ย่างมาเบิ่งไถนามัน หลังนี้เป็นได นี่คือเก่าครับ หลังนี้บ่มา บ่มานี่หลังนี้ นี่บ่มาวะ นี่บ่มานี่บ่มา เบิ่งปลาเขา มีหอยมาบ่เนี่ย หอยบ่มาเลย โอ้ไม่คือลม ไม่ลมวะ เฮ้ย กับดักก็ดีวะ ยังมา ถึงนี่ โอ้ย อีหิน เฮ้ยนั่น ว่าแล้ว มาล้างหน่อย เฮ้ย หาขวบเลย โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยก่อนครับ โอ้ยปล่อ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 ย โอ้ย ปล่อยครับปล่อย ไปครับปล่อย ปล่อยแล้วครับ เอา ร้อนฟักฝืนหน่อย ร้อนฟักฝืนหน่อยกันครับ ไป ร้อนฟักฝืนหน่อยกัน เฮ้ย มาจังได เนี่ย ปล่อยนะครับปล่อย บอกนะครับ มาผิดคิวเลย น้องก็ไปนะครับ แล้วก็ไปเดี๋ยวน้องก็ไปครับ คลิปนี้ก็ยังไว้ซ้ำนี่นะครับ โอ้ยมาผิดคิวครับมาผิดคิว มาผิดคิวเขาก็ได้ปล่อยน้องไปเรียบร้อยนะครับ มาผิดคิว เขาก็ได้ปล่อยน้องไปเรียบร้อยแล้ว ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว บ่เอา ถือว่า บ่เป็น ไปตามแผนนะครับสิ่งที่เขาตามหาปล่อยไปแล้วครับปล่อยไปแล้ว โอ้คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้บ่าวเปิ้ลหน่อยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ